ป้าก็ไปถักฝามันมานะคะ ทีนี้ฝาเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเพราะว่ามันเหมือนเดิมนะคะ มันง่ายๆ เนี่ยป้านับจากข้างหลัง ป้านับตรงนี้ช่องเข้ามา 1 2 3 4 5 ช่อง ด้านนี้ก็ 1 2 3 4 5 แล้วป้าก็ขึ้นโซ่ไป 4 แล้วป้าก็ลง F แล้วก็โซ่ 1 F แล้วก็โซ่ 1 ก็จะเหมือนทำตัวมันนะคะ แล้วก็เลี้ยวกลับ ตอนเลี้ยวกลับป้าขึ้นโซ่แค่ 3 นะคะ เพราะว่าถ้าโซ่4ป้า ไม่ชอบที่ช่องมันใหญ่เกินไปช่องริมนะคะ ป้าก็เลยขึ้นโซ่แค่ 3 ก็ทำมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 แถว ป้าก็ตัดไหมทิ้งไปตรงนี้นะคะ คราวนี้ป้าจะใส่ลาย ตามจริงป้าน่ะไม่ชอบ อะไรที่เป็นสีเดียวนะคะ ป้าชอบสีลายลายป้าก็จะใส่ลูกไม้ง่ายๆนะคะ แถวจบ โซ่ที่2เนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนหัวเข็มก่อน ทำปมแบบนี้นะคะ ให้ห่วงมันเลยมาข้างหน้านิดนึงปมมันให้ปมมันติดอยู่ข้างหลัง ล็อกไว้1ที แล้วก็พันหัวเข็มลงเป็น X ลงเป็น F ค่ะ ลงชิดก่อนก็ได้ เพราะว่า มันจะได้ ปิด ปมปิดอะไรไปด้วย จะได้ไม่มีรูมาก เป็น F แล้วก็โซ่3ค่ะ ย้อนกลับมาเกี่ยวเอาเส้นหนึ่ง ดึงขึ้นมาแล้วก็ ดึงลอดหมดให้มันเป็น หัวลูกไม้นะคะ เป็นตุ่มๆอยู่ แล้วก็ลงที่เดิมค่ะ F ได้แล้ว1ลูก พันหัวเข็มเว้นช่องหนึ่งลงช่องถัดไปค่ะ F โซ่3เกี่ยวเส้นหนึ่ง ดึงขึ้นมา แล้วก็ดึงลอด พันหัวเข็มแล้วก็ลงเป็น F ไปอีกช่องเดิมค่ะ ก็จะได้อีกลูกหนึ่ง พันหัวเข็มข้ามช่องหนึ่งลงช่องถัดไป ดึงขึ้นมา F โซ่3 1 2 3เกี่ยวเอาเส้นหนึ่ง แล้วก็ดึงลอดมันเล็กมากเลยค่ะ ก็เลย มองไม่ค่อยชัด ค่อยๆดูเอานะคะ เนี่ย ก็จะเป็น F แล้วก็โซ่3ทำเป็นลูกไม้ด้านบนแล้วก็ F ปิดแค่นี้ค่ะ F โซ่3เกี่ยวเส้นนี้ทำเป็นลูกไม้ นี่ แล้วก็ลงช่องเดิม ปล่อยออกเงี้ย ก็จะได้เป็นลูกไม้แบบนี้นะคะ 4 อันแล้ว ทำไปให้รอบเลยค่ะ พอมาถึงตรงมุมลง2หรือ3ครั้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวป้าจะทำให้ดู ให้ลูกไม้มันเลี้ยวไปด้วย นี่ถึงช่องเดิม ถึงช่องมุม ลูกไม้1ลูกแล้ว ลงช่องเดิม แล้วก็ทำลูกไม้ต่ออีกค่ะ 1 2 3ทำลูกไม้ ไม่รู้แมลงวันแมงหวีตอมกัน ลงช่องเดิม แล้วก็ทำลูกไม้อีกให้มันเลี้ยวไปค่ะ 3 อัน พอดียัง เลี้ยวมา ก็จะพอดีมุมได้มุมแล้วนะคะ เนี่ย ให้มันอยู่ตรงมุมเลี้ยว เสร็จแล้วเราก็ทำไปเหมือนเดิมค่ะ ข้ามช่องหนึ่งลงช่องถัดไป 1 2 3 เกี่ยวเส้นหนึ่ง ลงช่องเดิม นี่ ก็จะได้แบบนี้ ทำมาเรื่อยๆจนถึงตรงกลางค่ะ ป้าก็ไปนับช่องมาแล้วนะคะ กระดุมมันจะอยู่ช่องเนี่ย 1 2 3 ป้าเอาไหมร้อยไว้ ก็จะจบที่ช่องนี้ใช่ไหม ช่องนี้ก็คือช่องที่ไม่ใช่กระดุมเนาะ ก็ F ลงไป F ลงไปแล้วก็โซ่3เหมือนเดิม เกี่ยว ปุ๊บ แล้วก็ ปกติเราจะลงที่เดิมใช่ไหมคะ แต่คราวนี้เราจะทำเป็นลูกไม้ ลูกไม้ ลูกไม้ต่อกันไปเลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยว ต้องเป็นที่ใส่กระดุม 3 อัน แล้วเราก็วัดดูนะคะ กระดุมเราใหญ่เท่าไหน ถ้าคนทำกระดุมเล็กๆ เราก็ ใช้ ให้ห่วงให้รูมันเล็กๆค่ะ แต่ถ้ากระดุมใหญ่อย่างเงี้ย กระดุมของป้ามันกระดุมใหญ่ ก็น่าจะห่วงประมาณนี้ ก็เป็น3ลูกไม้ แล้วเราก็ลง F ที่ เนี่ย 1 2 3 หลักที่3นี่ของป้าเสร็จแล้วไว้นะคะ แล้วเวลาใส่ก็จะประมาณนี้ ก็พอดีเนาะ ก็ถอดอันนี้ออกได้ เสร็จแล้วก็ถักต่อไปค่ะ ก็เว้นช่องหนึ่งลงช่องถัดไป เสร็จแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้ก็เป็น โซ่3เหมือนเดิม ป้าถักมาถึงตรงมุมแล้วลงไปแล้ว2ครั้งนะคะ นี่ลงลูกไม้ไปแล้ว2ครั้งก็เหลืออีกครั้งหนึ่ง ก็ทำ3ครั้งเหมือนข้างเมื่อกี้ละค่ะ มันจะได้เท่ากัน 3ครั้ง เสร็จแล้วก็ไปต่อค่ะ มาถึงตรงมุมตอนที่จะจบแล้วหลักสุดท้ายก็ลงไป โซ่3เกี่ยวเส้นหนึ่ง ดึงลอดหมด F ลงช่องเดิม ปล่อย2ห่วงแล้วก็ปล่อยหมดแล้วเวลาจบ แทงยึดไว้ด้วยนะคะ ยึดตรงนี้ไว้ด้วย ต้อง ถักไว้แน่นก็เลยแทงไม่เข้า ยึด ตรงนี้ เหลือไว้ยาวๆหน่อยก็ได้แล้วเราสอยเอา ดึงลอดกลับไปเอา แล้วก็ใช้เข็มก้นทองสอยเข้าไปไว้ข้างในนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้ เราก็มาแต่งกระเป๋ากันดีกว่า เพราะว่า กระเป๋าสีล้วน <laughs> กับ กระเป๋าสีล้วนไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่ <laughs> ป้ามักลายลาย ถ้าติดกระดุมก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวป้าติดกระดุมแป๊บหนึ่งค่ะ ก็ติดกระดุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เรามาแต่งกระเป๋ากัน เพราะว่า กระเป๋ามันสีเดียวเกินไปนะคะ เราก็จะมาติดดอกไม้ให้กระเป๋ากัน ขึ้นโซ่ไป5ค่ะ 1 แทงที่โซ่แรกค่ะ ดึงลอดกลับมา โซ่1ค่ะ X ลงไปค่ะ 1 7 8 ป้าจะเอา8กลีบค่ะ ก็แทงที่ X แรกดึงลอดกลับมา ตัดไหมค่ะ จะเอาสี กลีบสีอะไรก็เลือกมานะคะ ขึ้น โซ่3ค่ะ 1 2 3 พันหัวเข็ม F ลงไปในวง F ลงไปที่ ช่องเดียวกับที่ขึ้นโซ่มาค่ะ 1 2 3 3 F แล้วก็โซ่3ค่ะ ลงช่องเดียวกับที่ขึ้นค่ะ ดึงรอหอดึงลอดขึ้นมาเลยนะคะ ดึงลอดเสร็จแล้ว ขยับไป1ช่องค่ะ 1โซ่ มันเล็กมาก ขยายหน่อย ขยับไป1โซ่แล้วก็ X ค่ะ X เสร็จโซ่3ค่ะ 1 2 3 แล้วก็ลงช่องเดิมค่ะ F 3ครั้งค่ะ 1 2 3 โซ่3ค่ะ 1 2 3 ลงที่ช่องเดิมค่ะ ดึงรอหอดึงลอดกลับมาเลยค่ะ เวลาเราดึงรอหอก็คือเราปิดกลีบนะคะ ปิดกลีบจบกลีบหนึ่ง เสร็จแล้วเราจะไปขึ้นกลีบใหม่ เราก็ขยับไปหนึ่งหลักนี่นะคะ ลงหลักถัดไปเนี่ย แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ X ค่ะ ดึงลอด เสร็จแล้วก็โซ่3ขึ้นกลีบที่3ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ 3F ยิ่งเข็มเล็ก <laughs> ได้เล็กก็ยิ่งถักยากนะ ลงช่องเดิม รอหอค่ะ ขยับไปกลีบหนึ่งค่ะ ขยับไป หลักหนึ่ง เราทำเล็กๆ ดอกเล็กมัน กลีบมันก็เลยเบียดกันนะคะ ถ้าเราใช้เข็มใหญ่ด้ายใหญ่มันจะง่ายขึ้น แต่ว่าดอกเล็กๆมันก็จะน่ารักนะ สุดท้ายมันจะยากที่สุดเพราะว่ามันจะมาชนกับกลีบหนึ่ง จับกลีบหนึ่งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ มันจะเกี่ยวกัน 1 2 3 โซ่3ค่ะ 1 2 3 ปิดงานลงที่เดิม ดึงลอหอปุ๊บ แล้วก็ ขยับไปหลักหนึ่งดึงขึ้นมาแล้วก็ลอหออีกทีหนึ่งเสร็จค่ะ ตัดไหมดอกไม้มาตกแต่งหน่อย <laughs> กระเป๋าสีล้วนๆ ป้าบ่มักของแนวล้วนๆป้ามักสีลายๆ <laughs> ก็ไปถักดอกไม้มาติดอีกนะคะ นี่ป้าถักไว้ อย่างนี้ เราก็จะติดยังไงก็ได้ นี่อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ถัก ใบไม้สักใบสองใบติดอย่างนี้นะคะ นี่ กระเป๋าล้นๆก็จะหายล้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูวิธีถักใบไม้ง่ายๆ ถักใบไม้ก็ขึ้นโซ่ไป ตามความยาวของใบไม้ที่เราอยากได้เลยค่ะ ถ้าใบเล็กๆจิ๋วๆก็ขึ้นโซ่สั้นๆ ถ้าอยากได้ใบเรียวๆยาวๆหน่อยก็ขึ้นโซ่ไปยาวๆสมมุติว่าป้าเอาใบประมาณนี้ก็โซ่1แล้วก็ ลงถอยหลังกลับมา1 2 3ลงโซ่ที่3เป็น x ค่ะ แล้วก็ลงอีกทีนึงก็เป็น x ทำให้มันค่อยๆอ้วนขึ้นนะคะ เป็น x แล้วก็ลงอีกทีเป็นพันหัวเข็มเสร็จลงไปแล้วก็ดึงลอดหมดเลย double crochet พันหัวเข็มลงไปดึงขึ้นมาแล้วก็ดึงลอดหมดเลย double crochet เสร็จแล้วคราวนี้เป็น F ค่ะ หลักสุดท้ายก็โซ่3ค่ะ 2 3 เก็บ อันนี้คือ ใบไม้ที่ผอมๆนะคะ ถ้าจะทำใบไม้ที่มันอ้วนๆ เราก็จบโซ่3เสร็จแล้วใช่ไหมก็ขึ้นโซ่อีก3แล้วก็ถักกลับไปอย่างเงี้ยค่ะ นึกออกไหมคะ อันนี้คือครึ่งใบแล้ว ถักกลับไปอีกก็จะได้อีกครึ่งใบ เดี๋ยวป้าลองทำให้ดูนะ แต่ป้าจะเอาดอก ใบผอมๆ เพราะว่าดอกไม้เรามันดอกเล็ก เนี่ยเราก็ทำแบบนี้ F ไป F เสร็จก็ double crochet double crochet แล้วก็ X ไปมันก็จะได้ใบอ้วนๆค่ะ แบบนี้ แต่ของป้าจะเอาแค่นี้พอนะคะ ของป้าจะเอาแหลมๆอย่างนี้ แล้วก็วางอย่างนี้ เนี่ย เดี๋ยวป้าไปเย็บแล้ว เดี๋ยวป้าจะลงรูปสำเร็จไว้ให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ได้ฝากระเป๋า แล้วก็ดอกไม้ติดกระเป๋านะคะ แล้วเจอกันใหม่ ลมกำลังจะมาฝนกำลังจะตก 6 โมงเย็นแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ